คะที่เข้ามาร่วมสัมมนาวันนี้และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อก้าวแรก Technical สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรคือคุณธีรยุทธสิริวัลนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย e-business จากบริษัทหลักทรัพย์ Finansia Syrus จำกัดมหาชนค่ะ ก่อนเริ่มการสัมมนาวันนี้นะคะใครขอประชาสัมพันธ์สัมมนาดีๆนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเป็นการอบรมเวิร์กช็อปในหัวข้อก้าวที่ 2 เรียนรับเทคนิคพิชิตหุ้นออนไลน์ด้วย eFin Stock Pickup นะคะก็คือเป็นคลาสต่อจากคลาสนี้นะคะโดยจะเป็นการอบรมภาคปฏิบัติใช้คอมพิวเตอร์ 1 ท่านต่อ 1 เครื่องนะคะในวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยมี 2 รอบคือรอบเช้า 9 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะและรอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย4โมงครึ่งนะคะสถานที่อบรมเป็นบริษัทออนไลน์แอสเซทหรือบริษัท e-finance ไทยนะคะและสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้นะคะ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ10 ท่านช่วงเช้าและ 10 ท่านช่วงบ่ายไปสัมมนาวิธีการร่วมสนุกง่ายๆค่ะเป็น Scan Me ทุกท่านนะคะเข้าไปที่ LINE นะคะแล้วก็ search หาเฟซที่เป็น Official นะคะ Finansia Syrus Securities ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะนะคะพอ search เจอแล้วนะคะก็ add เป็น friend แล้วก็ลงทะเบียนนะคะลงชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลเบอร์โทรศัพท์นะคะและจะประกาศชื่อผู้โชคดีที่ได้ร่วมสัมมนานะคะเดี๋ยววันเสาร์นี้ 20 ท่านบน Facebook ของ Finansia Syrus พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นค่ะถ้าท่านใดสะดวกก็ร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะรายละเอียดติดอยู่ที่หน้าบอร์ดหน้าห้องสัมมนาแล้วนะคะ ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเริ่มการสัมมนาอ๋อขอประทานโทษค่ะอีกนิดนึงพอดีมีทางนิด้าโพลนะคะขออนุญาตฝากให้ผู้สัมมนาทุกท่านนะคะร่วมทำแบบสอบถามเป็น Investor Sentiment Survey นะคะของเดือนกรกฎาคมโดยนิด้าโพลและสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะคะขอความร่วมมือผู้สัมมนาทุกท่านกรอกแบบสอบถามให้ด้วยนะคะขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอต้อนรับ และเริ่มเข้าสู่การสัมมนาในเรื่องก้าวแรก Technical สำหรับนักลงทุนออนไลน์มือใหม่ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตยืนแล้วกันนะครับพอดีไม่ค่อยถนัดนั่ง บรรยายนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคอร์สสัมมนาในส่วนของ Technical นะครับสำหรับนักลงทุนออนไลน์มือใหม่ ผมธีรยุทธ์นะครับก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรในบรรยายนะครับ จะพูดในฐานะที่เป็น user เหมือนกันนะครับคือคนที่ใช้ Technical ในการลงทุน นะครับ คือจริงๆในเรื่องของเทคนิคของการลงทุนเนี่ย Technical เนี่ยมันจะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่เราจะใช้สำหรับการวิเคราะห์ในส่วนของการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นอนุพันธ์เป็นทองคำเป็นน้ำมัน หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มันมีราคาและมีการเคลื่อนไหว นะครับ ไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องของสินทรัพย์อย่างเดียวก็ได้นะครับจริงๆเทคนิคเนี่ยจะเรื่องของภูมิอากาศก็ได้ ระดับน้ำขึ้นลงอะไรพวกนี้ครับพยากรณ์อากาศเราก็ใช้เป็นเรื่องของเทคนิคเพราะว่าเทคนิคเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างหนึ่งที่เราใช้หลักการของสถิตินะครับแล้วก็นำสถิติเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อประเมินเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า นะครับว่าข้างหน้าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอดราม่านิดนึงนะครับคือผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ เริ่มต้นการเข้าสู่ตลาดทุนด้วยการทำงานนะครับ ในการทำงานของผมเองเนี่ย ผม จะมีเขาเรียกว่าต้องมีอาจารย์หนึ่งคน นะครับซึ่งอาจารย์คนนี้เนี่ยเขาจะเป็นวิทยาทานเลยที่ ผมจะใช้ มาตลอดนะครับชื่อว่าอาจารย์สุรชัยนะครับเป็นหนังสือเรื่องของเทคนิค ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้ละแต่หน้าปกของเขาเขาจะเป็นรูปหมีกับกระทิง หนังสือเล่มนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับทุกคนไปสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับพิมพ์ใน Google เลยครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วก็อาจารย์สุรชัย นะครับแล้วก็ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ คือส่วนตัวนะครับเป็นคนชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับคือผมมีความรู้สึกว่าในเรื่องของการลงทุนนะครับเราไม่สามารถไปก๊อปปี้แบบใครแบบหนึ่งได้ นะครับ เราจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่พื้นฐานของการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยเราจะต้องรู้จัก นิสัยตัวเองแล้วก็สิ่งที่เราจะไปลงทุนนะครับ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ใน วงการของตลาดทุนมาประมาณ7 ปี นะครับ7 ปี สะสมประสบการณ์เรื่องของการเล่นหุ้นนะครับแล้วก็เรื่องของระบบการซื้อขายของบ้านเรานะครับก็อาจจะไม่ได้ชำนาญอะไรมากครับแต่ในฐานะที่ผู้เป็นผู้ใช้เองนะครับ ก็ยอมรับว่าตัวเองมีความรู้ระดับหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ตัวในเครื่องมือที่เราจะใช้กันนะครับ คือจริงๆในส่วนของพื้นฐานเนี่ย ผมว่าทุกคนต้องถามก่อนใครเคยใช้เทคนิคในการลงทุนบ้าง รบกวนยกมือให้ผมนิดนึงครับ เคยใช้ใช่ไหมครับใครที่ไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้เลยโอเคโอ้ยสอนง่ายครับ คือที่บอกว่าทำไมถึงสอนง่ายเหตุผลไม่อย่างเดียวครับคือคนที่เคยใช้เทคนิคนะครับหรือคนที่เคยไปฟังสัมมนาเรื่องเทคนิคมา พื้นฐานของเทคนิคเหมือนกันหมดครับ คุณไปฟังมา100อาจารย์ก็เหมือนกัน100อาจารย์ครับ ฟังมา100ที่ก็เหมือนกัน100ที่ ฟังเขาเรียกอะไรเดี๋ยวครับคือมาฟังผมพูดกันอ่ะผมเมื่อก่อนผม จะค่อนข้างจะบรรยายแนะนำลูกค้าบ่อย ไม่แนะนำใช้คำว่าแนะนำนะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์บ่อย คือมาฟังเรื่องเรื่องเครื่องมืออะไรพวกนี้คือพูด10 ครั้งมันก็เหมือนกัน10 ครั้งครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกัน เขาเรียกเป็นทิป คือทิปในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นทิปของแต่ละช่วงตลาดนะครับ อาจจะถามก่อน ช่วงนี้มีใครซื้อหุ้นอะไรบ้างครับ มีไหม เอาจริงๆไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย เอาไม่ต้องอาย คือผมจะบอกอย่างนี้ คือช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนคลุกคลีอยู่ตลาดหุ้นทุกวันเหมือนผมนะครับทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยหุ้นเล่นยากมาก ทำไมเพราะมันเล่นยากครับ เหตุผลเพราะอะไร มันมีแต่ลง มันไม่มีขึ้น ผมจะเล่าอย่างนี้ คือ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนหุ้นเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนแบบไหน นะครับคือบางคนเล่นหุ้นเป็นอาชีพเลยนะครับ ต้องถามตัวเองก่อนอาชีพเราคือนักลงทุนไหมครับ ใช่ไหม ผมถามว่าถ้าคนที่มีอาชีพเป็นนักลงทุนนี้ต้องเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมี case study หนึ่งเคสอันนี้เป็นเคสที่ผมเจอด้วยตัวเองแล้วก็ ผมรู้จักผมสนิทคนนี้มากเลย เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตอนท้าย แล้วก็ จะเล่าว่าอย่างคนที่เป็นนักลงทุนเองเนี่ยคือในตลาดในช่วงสภาวะที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันเล่นไม่ได้มันลงทุนไม่ได้ ซื้อก็ลงซื้อก็ลงซื้อก็ลงอย่างนี้ พวกนี้เนี่ยเขาจะต้องทำการบ้านมานิดนึงนะครับไม่ใช่บอกว่าตลาดหุ้นบ้านเราเล่นไม่ได้อยู่เฉยๆดีกว่า รอดูสถานการณ์ก่อน อันนี้คือใช้คำว่านักลงทุนจริงๆนะครับ นักลงทุนเนี่ยเขาจะต้องมีไอเดียที่หลากหลายคือเขาต้องรู้จัก product หลายชนิด อย่างเช่นบ้านเราเล่นไม่ได้ทำไงไปดูต่างประเทศที่เล่นได้หรือเปล่า คือผมอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะผม เคารพดร.นิเวศเรื่องหนึ่ง ในฐานะที่เขาไม่ได้เป็น VI นะครับ แต่ไอเดียเรื่องการลงทุนของเขาครับ ผมก็ยอมรับเขาเรื่องเลยตอนนั้น ประมาณสักปีที่แล้วมั้งแกเคยบอกว่าแกไปฟังเขาแกทำนาที่หนึ่ง แกบอกตอนนี้แกเริ่มไปลงทุนที่ตลาดหุ้นเวียดนาม อีตอนนั้นผมก็นั่งคิดใจเฮ้ยหุ้นบ้านเรามันก็ยังเล่นได้อยู่เลยมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ผมว่าจนมาถึงวันนี้ผมรู้ละ ทำไมแกต้องรีบเริ่มไปเล่นเวียดนามก่อนคนอื่น และเชื่อไหมครับพอหลังจากนั้นมาสักประมาณ6เดือน7เดือน8เดือนก็จะมีคนทยอยตามแกไป นะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นบ้านเราจะเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็จะมีทิปนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำยังไงถึงให้เราถ้าเราไม่ถนัดในเรื่องของเราไม่ใช่อาชีพนักลงทุนอ่ะ เราอาจจะมีงานประจำทำอยู่แต่เราจะทำตัวยังไงให้ อยู่กับสภาวะของตลาดบ้านเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับโปรแกรมของการใช้งานก่อนนะครับ ในตัวของผู้ให้บริการโปรแกรมที่เราใช้วิเคราะห์กันอยู่ปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ ใช้ฟรีต้องบอกอย่างนี้ว่าให้ใช้ฟรีนะครับ จะมีอยู่ 2 โปรแกรมด้วยกันก็คือโปรแกรมของ eFinance Thai แล้วก็โปรแกรมของ S Pen ก็แล้วแต่ ถนัดเลยครับ บางคนก็ถนัด eFinance Thai บางคนก็ถนัด S Pen นะครับ การใช้งานก็แทบจะไม่ต่างกันครับ อันนี้คือให้เป็นคร่าวๆนะครับ ว่า eFinance Thai เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเราต้องลงไว้ที่เครื่อง แต่ถ้าเป็น S Pen for Browser เนี่ยเราสามารถล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์ได้ พวก IE Chrome Safari อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็น eFinance Thai นี่มันต้องเป็น Windows คือต้องลงไว้ที่เครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีพัฒนาไปลง store ไอ install ผ่านพวกสมาร์ทโฟนได้ละ นะครับ ในการวิเคราะห์ของหุ้นนะครับ ในการศึกษาหุ้นเนี่ย เราจะมีวิธีการศึกษาอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกเป็นแบบพื้นฐาน คือการวิเคราะห์ในเชิงของพื้นฐาน การวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานนี้เราดูอะไรบ้างครับ คือจริงๆเนี่ย เขาถามว่าสูงสุดคืนสู่สามัญครับ มีอยู่ 2 อย่างแล้วกัน 1 คือผู้บริหาร 2 คือกำไรแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรเลยครับ คือไอ้ตัวเลขอัตราส่วนทางการเงินตัวนู่นตัวนี้ตัวนั่น มันก็มาจากไอ้ตัวกำไรนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ จะพูดถึงกันบ่อยเรื่องของธรรมาภิบาลของผู้บริหาร จริงๆผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องนี้เนี่ยกลต.เขาเล็งเห็นมาตั้งนานแล้วนะครับ เรื่องของธรรมาภิบาลของผู้บริหาร เคยสังเกตไหมครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี GC score อันนี้ผมไอเดียให้ GC score ตัวนี้จะเป็นตัววัด ว่าระดับความโปร่งใสของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ จะมีตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาว นะครับ5ดาว คราวนี้เนี่ยถ้าเราจะดูพื้นฐานจริงๆเนี่ยอันดับแรกเลยผมก็อยากให้ดู GC score ก่อน ตลาดเขาเป็นคนคำนวณมาให้นะครับเขาจัดระดับไว้ให้ นะครับ ก็ไปดูว่าไอ้ตัว GC score เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าสัก3โอเคปานกลาง4ดีหน่อยโอ้5ดีมากเลย ผู้บริหารมีความโปร่งใสมากเปิดเผยข้อมูลตลอดไม่มีปิดบังไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้า2นี่ก็อาจจะเอ้ย เดี๋ยวทำไมงบการเงินอย่างนู้นทำไมงบการเงินอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเอาไปตรวจสอบอีกทีสิ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเราเรียกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็คือว่าเราจะอาศัยหลักการสถิตินะครับตอนนี้ ทุกคนจะต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะจบอะไรมาทุกคนเคยเรียนสถิติหมดครับผมเชื่อตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่มัธยม ประถมเรียนเนี่ย มัธยมผมว่าน่าจะเริ่มเรียนแล้วแหละ มัธยมเราก็เรียนเรื่องสถิติเราเรียนเรื่องกราฟกันถูกไหมครับเราก็เริ่มรู้จักกันละ คราวนี้สถิติที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันจะมี ปัจจัยอยู่2อย่างที่เราจะมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคา คือบางเล่มชอบเขียนว่าราคาอย่างเดียวแต่ผมว่าชอบบอกว่าการเคลื่อนไหวหมายความว่าไงครับ หมายความว่า หุ้นสมมติว่าวันนี้เปิดมา2 บาท แล้วนิ่งทั้งวันเลยกับพรุ่งนี้เปิดมา3 บาท สมมุตินะครับ กับวันนี้เปิดมา2 บาทแล้วเคลื่อนไหวไป3 บาท แล้วพรุ่งนี้ก็เปิด3 บาทเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญต่างกัน มันมีนัยยะสำคัญต่างกันนะครับผมก็เลยต้องใช้คำว่าการเคลื่อนไหวของราคา อันที่สองก็คือปริมาณการซื้อขาย นะครับหุ้นปัจจุบันมีกี่ตัว ผมอยู่ตลาดนี้ตอนนั้นหุ้นมีประมาณ400นะครับมี IPO เข้ามาเรื่อยๆ ปีที่แล้วทุกคนคงจะสนุกสนานกับ IPO นะครับปีนี้เป็นไง เงียบ นะครับ เป็นกระแสเขาเรียกว่าเป็นกระแสนะครับแต่ก็อย่างนี้ก็คือหุ้น IPO เนี่ยใครที่ได้หุ้น IPO นี้ผมจะให้แง่คิดอะไรอย่างหนึ่งนะครับหุ้น IPO นี่คือหุ้นมือหนึ่งเลยครับ เคยไม่ผ่านมือใครมาเลย ผ่านเราคนแรก จริงๆคือในหุ้น IPO เนี่ยหมายความว่าเดิมบริษัทเขามีทุนจดทะเบียนอยู่แล้วอย่างเช่นผมว่าสมมติตัวอย่าง50หุ้น50หุ้นเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่มันมีอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็จะเพิ่มอีก50อีก50เนี่ยเป็นของใครก็ไม่รู้ถ้าเราได้มานี่ถือว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยนะเราเป็นคนแรกที่ถือหุ้นเลยนะ บางคนก็ถามว่าจะกอดไว้ดีไหม บางคนก็บอกอ๋อไม่อะเปิดมาเท่าไหร่ก็ขายหมดอะ ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับบางคนพึงพอใจว่าภาคภูมิใจฉันเก็บหุ้น IPO ทุกตัวไปเลย มีลูกค้าผม บางคนผมใช้ว่าบางคนแล้วกันนะครับเวลาเขาได้หุ้น IPO เนี่ยเขาก็ไม่ได้รีบขายอะไรนะ บางคนก็เอาล่ะเก็บไว้สัก100หุ้นแล้วกันอย่างน้อย100หุ้นนี่ก็เป็นหุ้นมือหนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็จะมีวิธีคิดของแต่ละคนนะครับคือขออย่างเดียวคือคุณยังไงก็ได้ขอให้คุณมีความสุขการเล่นคือมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดนะครับใช้คำว่าไม่เครียดกับการลงทุนแล้วกัน นะครับ อ่ะพอเราได้2ปัจจัยนี้แล้วนะครับคือคราวนี้ผมจะบอกว่าอีหุ้นบางตัวที่มันไม่ค่อยมีการซื้อขายอ่ะมันเราใช้ในเชิงเทคนิคเนี่ยค่อนข้างจะยาก เราอาจจะต้องไปใช้เรื่องของพื้นฐานในการ วิเคราะห์แทนนะครับอย่างเช่น หุ้น600ตัวนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวทุกตัวนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลรามคำแหง มีหลายตัวมีหลายตัวมีหลายตัว ใครที่กอดรามคำแหงอยู่ตอนใครมีป่ะมีป่ะ มีไหมใครมีหุ้นรามคำแหงบ้างวะ ไม่มี เดี๋ยวผมให้ดู เล่นๆให้ดูเล่นๆ นี่ <coughs> หุ้นรามคำแหงเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ราคาขึ้นมาทุกปีเลยนะครับ อาจจะมีลงมาปีหนึ่งแล้วกันมีลงมาปีหนึ่งนะครับเป็นแท่งแดงมีปีหนึ่งนอตก็ขึ้นตลอดตอนนี้อยู่ที่ 2,100 เคยไปใช้บริการของโรงพยาบาลรามคำแหงไหมครับ เคยไปใช้ไหม ยังไม่เคย คืออย่างนี้ผมจะเล่าอย่างนี้ว่าคือบางทีเราเล่นหุ้นอ่ะบางทีเราชอบดูหุ้นไกลตัวนะครับ เราพยายามดูหุ้นใกล้ตัวผมว่าอยู่แถวรามไง ผมอยู่แถวรามคำแหง ผมก็นั่งคิดในใจเมื่อไหร่มหาวิทยาลัยราม มันน่าจะมีมหาลัยที่จดทะเบียนในตลาดเนาะมกรุงเทพอย่างเงี้ยมรังสิตอย่างเงี้ย นี่ถ้ามีมหาลัยที่จดทะเบียนในตลาดเนี่ย ผมว่าจะเข้าไปซื้อหุ้นพวกมหาลัยเนี่ย คือโตวันโตคืนโตวันโตคืนจริงๆนะ แล้วก็โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่จริงๆผมว่าถ้าเทียบขนาดความใหญ่โตเขานะ คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าไม่ใหญ่นะส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าไม่ใหญ่ แล้วก็ ราคาที่เขาคิดนะครับ ตอนแรกผมเข้าไปผมก็นึกว่าแพงมากนะพอดีผมมีประกันไง <coughs> ประกันของบริษัท กลัวเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปใช้แล้วมันจะเกินงบเดี๋ยวต้องออกเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่จริงๆพอเราไปใช้จริงๆนี่ก็ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่า เขาฉลาดหนึ่งเขาตั้งอยู่ที่แถวรามคำแหงฉะนั้นอี พวกนิสิตนักศึกษาคนที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยคือไปได้ที่เดียวครับคือโรงพยาบาลราม มันจะมีอีกที่หนึ่งก็คือทางเส้นลาดพร้าวใช่ป่ะเส้นลาดพร้าวก็จะมีโรงพยาบาลลาดพร้าวมีเวชธานี อีเวชธานีเนี่ยผมก็รออยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนผมก็อยู่แถวลาดพร้าวเหมือนกันผมก็เคยไปเข้าโรงพยาบาล เวชธานีเหมือนกัน เป็นโรงพยาบาลที่ อาจจะเกรดสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าบริการเขาดีมาก ยอมรับคราวนี้โรงพยาบาลรามเนี้ยมันก็ราคาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไปดูปริมาณการซื้อขายเองจริงๆนะครับเราจะรู้ว่ามันแทบจะไม่มีการซื้อขายเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้พื้นฐานในการวิเคราะห์เอานะครับ คราวนี้เราจะเอาข้อมูล2อย่างเนี่ยนะครับมาทำอะไร ก็เหมือนที่ผมบอกเราใช้พยากรณ์เราใช้การคาดการณ์ นะครับคาดการณ์ถึงแนวโน้มในอนาคต นะครับแล้วก็คาดการณ์ ระดับราคาที่ควรซื้อควรขาย มีอยู่2อย่างเนี่ยครับ คือฟังเหมือนง่ายนะครับ เฮ้ยถ้าแนวโน้มขึ้น เราก็รู้แนวโน้มขึ้นต้องเฮ้ยเทคนิคมันจะบอกจุดซื้อจุดขายให้เราด้วย ดีจังเลย แต่จริงๆเวลาเราไปใช้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็มี case study ให้ฟังอีกเคสนี้ผมชอบมากเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายแล้วกัน แล้วก็ การศึกษาของ Technical เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2สายอีกสายแรกคือสาย เขาเรียกว่าสาย pattern รูปกราฟ กับ2คือสาย indicator นะครับ มี2สายก่อนนะ ให้รู้ก่อนมีสาย pattern รูปกราฟกับสาย indicator นะครับ สาย pattern รูปกราฟนี่คืออะไร เคยได้ยินไหมครับ Head and Shoulder M shape V shape W shape สามเหลี่ยมชายธง Hammer Doji อะไรพวกเนี้ย นะครับเขาเรียกว่าสาย pattern รูปกราฟ อีกสายหนึ่งเขาเรียกว่าสาย indicator <coughs> เอางี้นะครับ คืออย่าใช้เป็นมาตรฐาน อย่าใช้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เอาเป็นว่าส่วนตัวผมแล้วกัน คือผมเริ่มต้นจากการใช้ indicator มาก่อน เริ่มต้นจากการศึกษาเลยนะครับเฮ้ยผมว่า pattern รูปกราฟดูไม่ออกอ่ะมันต้องใช้จินตนาการ มันต้องมีศิลป์ ผมพวกไม่ค่อยเก่งศิลป์ด้วยแต่เก่งคำนวณ ไม่มีศิลปะไงถ้าสาย pattern รูปกราฟนี่คุณต้องเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ แต่ถ้าสาย indicator เนี่ย คุณวิเคราะห์ตามเครื่องมือเลยง่าย ช่วงแรกๆก่อนที่ผมมาทำงาน ผมก็ใช้ indicator ในการซื้อขาย รู้ไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไง เจ๊ง เจ๊งจริงๆครับ อีตอนอีคือตอนก่อนที่เริ่มจะมาทำงานนะผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ ไม่ใช่ดิ indicator เนี่ยถ้ามันเป็นบ้านเรา มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับตลาดหุ้นบ้านเราก็ได้ นะครับ คือผมจะบอกงี้ คือ indicator เนี่ยคนที่คิดเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับ เคยมีคนไทยคิด indicator อะไรมาสักตัวไหม มีไหมครับ มีปะ ไม่มี indicator พวกนี้ที่เขาทำอยู่ในเครื่องมือไอ้พวกฝรั่งผมจะ ขออภัยคือต่างชาติเขาเป็นคนคิด นะครับ คือต่างชาติเขาคิดเขาใช้พฤติกรรมราคาของตลาดบ้านเขาอะ แล้วเราจะมาใช้ตลาดบ้านเรา ให้เป๊ะๆตามของเขาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับแต่ผมก็มีไอเดียอีกเฮ้ยในเมื่อบ้านเขาแต่มันต้องใช้ได้ดิ มันต้องใช้ได้ แต่ว่าอาจจะใช้ได้บ้านเขาแต่บ้านเราเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ คราวนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่ามีสองสายอันดับถัดไปนะครับเราจะต้องรู้ว่าอันนี้คือพวก indicator พวก pattern รูปกราฟเนี่ยมันจะบอกแนวโน้มก่อน แนวโน้มนะครับขึ้นลง sideway อะไรเงี้ย นะครับแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการดูแนวรับแนวต้าน นะครับ ในแนวรับแนวต้านเนี่ย ใครอยากซื้อหุ้นได้ราคาต่ำสุดขายได้แพงสุด คุณต้องเก่งเรื่องนี้ครับ คุณต้องเก่งเรื่องนี้เลยนะ แนวรับอยู่ตรงไหนแนวต้านอยู่ตรงไหน นะครับ คือ มีเขาเรียกมีเขามีคนเขียนผมจำไม่ได้ชื่อใครเขาก็เขาชอบเขาเคยบอกว่าทำไมเราไม่สามารถซื้อหุ้น เต็มพอร์ตได้ที่ ระดับราคาต่ำที่สุด ใช่ไหมครับบางคนเก่ง เทคนิคมากเลยดูแนวรับแนวต้านแม่นมากเลย นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เคยซื้อได้หุ้นต่ำสุดแล้วก็ไม่เคยได้ขายได้แพงสุด นะครับ นั่นแหละคือเขาเรียกงั้นคุณก็ต้องมาศึกษาดูแนวรับแนวต้านให้เป็น แล้วผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าการดูแนวซื้อตรงแนวรับเนี่ยไม่ได้หมายความว่าซื้อปุ๊บแล้วมันจะเด้งทันทีนะครับ นึกออกไหมครับ มันก็ต้องมีวิธีอีกถ้าเราซื้อแล้วมันหลุดแนวรับลงไปเราจะทำยังไง คืออย่างนี้ ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะอันนี้ผมใช้อย่างนี้เลยนะบางคนบอกว่าหลุดแนวรับไม่ขายไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมไม่เคยบังคับลูกค้าบอกพี่หลุดแนวรับแล้วขาย เชื่อไหมครับว่า คือตั้งแต่ผมมาทำงานที่นี่ คือมาเป็นเขาเรียกที่ปรึกษาการลงทุนแบบเต็มตัว สิ่งหนึ่งที่ผมได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้เยอะมากเลยนะครับจากเทคนิคเนี่ยก็คือ นักลงทุนทั้งหลาย เพราะว่าผมเองเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาพฤติกรรมการลงทุนของแต่ละคน แล้วผมก็จะชอบเอาของคนนั้นมาประยุกต์ กับตัวผมเอาของคนนั้นมาประยุกต์กับตัวผม แล้วสุดท้ายผมก็จะมีความรู้ของตัวผมเอง เพื่อใช้สำหรับการลงทุนนะครับ แล้วก็นักลงทุนจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นจริงๆผมไม่ใช่อาจารย์เลยนะ นักลงทุนทุกคนเนี่ยคือผมเป็นอาจารย์ผมมากกว่า คือผมใช้วิธีการศึกษาจากคนรอบข้าง นักลงทุนเองที่ประสบความสำเร็จเขาลงทุนยังไง ถ้าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเขาลงทุนยังไง แล้วเราจะต้องปรับตัวยังไงให้ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ครับก็ศึกษากันไปเรื่อยๆครับ คราวนี้แนวรับแนวต้านมันจะมีอยู่3วิธีนะครับ วิธีที่1ก็คือ การดูราคาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต วิธีที่2ก็คือใช้ indicator วิธีที่3ก็คือเป็นราคาทางจิตวิทยา จริงๆผมว่ามันการดูแนวรับแนวต้านอะคือมันไม่ยากหรอก ทุกคนศึกษาไปผมเชื่อว่าดูเป็นครับดูเป็นแน่ๆ แต่ว่า คุณจะดูแนวรับแนวต้านให้เหมาะกับการลงทุนของตัวคุณเอง อันเนี้ยเป็นเรื่องยาก เชื่อไหมครับว่าถ้าลูกค้ามีสมมติว่าผมยกตัวอย่างนะครับมีเปิดพอร์ตไว้หลายโบรกแล้วกัน โทรไปถามแนวรับแนวต้านของกับ marketing แล้วกันกับเจ้าหน้าที่การตลาดที่ปรึกษาการลงทุนอะไรเงี้ย10 คนอ่ะผมว่าจะได้มาประมาณสัก5แนวรับแนวต้าน เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะแต่ละคนเขาจะมองเทคนิคมองแนวรับแนวต้านไม่เหมือนกัน บางคนบอกแนวรับสั้นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าแนวรับยาวหน่อยอยู่ตรงนี้ แนวรับถัดไปอยู่ตรงนี้ แต่ผมก็จะบอกลูกค้าว่า ไอเนี้ยคือนิสัยของเจ้าที่ตลาดที่เขา ไม่ศึกษาพฤติกรรมการลงทุนของลูกค้า ผมใช้คำนี้เลย คือบางคนเนี่ยลูกค้าเขาเล่นยาวๆถือยาวๆเล่นรอบ อะไรอย่างเงี้ยคุณบอกไอ้พี่เนี่ยตรงเนี้ยโลเมื่อวานเนี่ยคือแนวรับ ไอ้เราก็เฮ้ยเชื่อเจ้าที่การตลาดเฮ้ยซื้อเลย พอมันหลุดแนวรับแล้วเป็นไงครับ เฮ้ยโทรไปหาเจ้าที่การตลาดอีกเฮ้ยพี่เนี่ยแนวรับถัดไปอยู่ตรงนี้ซื้อเพิ่มไหม เราก็รู้สึกเฮ้ยเฟลน้องครั้งที่แล้วเพิ่งบอกพี่ว่าแนวรับอยู่ตรงนั้นเลยทำไมวันนี้บอกแนวรับอีกแนวหนึ่งแหละ อะไรอย่างนี้นะครับคราวนั้นผมก็เลยจะบอกว่า คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเราจะต้องดูพฤติกรรมการลงทุนของเราด้วยนะครับว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหน อย่างเช่นถ้าเราเล่นสั้นมากๆอย่างเงี้ยซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ได้เราก็อาจจะใช้แนวโลของเมื่อวานก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่เป็นระยะยาวหน่อยเล่นรอบหน่อย เราก็อาจจะใช้อย่างอื่นเช่นแบบเฮ้ยน้องดู โลของเดือนที่แล้วดิมันลงมาถึงโลเท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปรับตรงนั้นก็ได้รอจังหวะไม่ได้ก็ไม่เอาครับไม่ต้องไปซีเรียส หุ้นตัวนี้ลงมาไม่ถึงทำยังไงดี เดี๋ยวผมจะมีหลักคิดให้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ trend line นะครับในส่วนของ trend line เนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยทฤษฎีของ Dow Theory เริ่มต้นนะครับ คือ3รูปแบบนี้เลยครับไอ้นี่คือพื้นฐานของเทคนิคทั้งหมดนะครับ ไม่มีนอกเหนือไปกว่านี้ละ การดูแนวโน้มให้ออกก่อนคือเป็นแนวโน้มขาลงแนวโน้ม sideway หรือแนวโน้มขาขึ้นนะครับ <coughs> กรณีที่เป็นขาลงนะครับให้เราสังเกตจุด คือเราจินตนาการไปก่อนนะครับจริงๆถ้าเราทำเป็นกราฟเส้นอ่ะมันจะดูง่ายแต่ผม advance นิดนึงทำเป็นกราฟแท่งเทียนได้เลย ก็คือว่าที่ราคาเวลามันเคลื่อนไหวอ่ะ มันขึ้นลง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  มันจะลักษณะคือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่การตอนที่เขาขึ้นอ่ะ ในจุดที่3เนี่ยคือระดับราคามันจะไม่สูงกว่า1อย่างเช่น190 95แล้วก็ลงมาที่85ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ย190 95แล้วลงมาที่85เราจะเห็นว่าตอนที่มันขึ้นไป ตรง95เนี่ย มันต่ำกว่า100แล้วก็ตอนที่ลงมาที่85มันต่ำกว่า90อย่างเงี้ยเราเรียกว่า เป็นเทรนขาลง นะครับเทรนขาลงก่อน กลับบ้านไปใครมีหุ้นในพอร์ตไปเปิดกราฟดูนะครับว่าหุ้นตอนนี้หุ้นของเราอยู่ในเทรนแบบไหน ถามว่าเทรนขาลงเล่นได้ไหมครับ เล่นได้ไหม ผมเมื่อตอนก่อนที่ผมจะมาทำงานเป็นที่ปรึกษาผมไม่เถียงลูกค้าขาใจพี่ขาลงไปซื้อหุ้นได้ไง พี่จะซื้อ ดื้อจะซื้อ สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีวิธีของเขาครับอย่างเช่น ลงมา2ขึ้นไป3กะดูว่า4มันเท่าไหร่ พอลงมาตรงนี้ปุ๊บตั้งซื้อเลยรับขึ้นไปนิดหน่อยพอขาย เล่นได้เห็นไหมครับโหสุดยอด คือฉีกตำราผมทิ้งออกหมดเลยนะครับตอนนั้นอ่ะเฮ้ย ตายแล้วหุ้นหลุดโลห้ามซื้อ เอาจริงๆนะครับคือสมัยก่อนนี่ผมไปสัมมนาบอกพี่หุ้นหลุดโลนี่พี่ต้องขายแล้วพี่ซื้อไม่ได้นะครับ พอมาสัมมนาพอมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนี่ หุ้นหลุดโลซื้อได้เว้ย คือด้วยความที่เราเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคืออย่างนี้ดีกว่าบางทีเราต้องมีไอเดียแบบหลากหลายเพื่อไปนำเสนอลูกค้าถูกไหมครับไปเสนอลูกค้าก่อนบางทีลูกค้าเขาอยากจะซื้อหุ้นนะ เขาไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยทำยังไงก็ดูหาหุ้นที่มันหลุดโลยังมีอยู่